คุณจะทำยังไงครับถ้าหากว่าคุณต้องใช้ชีวิตอยู่แค่ตอนกลางคืนโดยไม่สามารถโดนแสงแดดได้แล้วนี่ก็คือเรื่องราวของคาโอรุหญิงสาวที่ชอบดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงตามท้องถนนหลังจากที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนื่องจากเธอเป็นโรคที่ไม่สามารถโดนแดดได้เพราะว่าแสงแดดจะทำให้เธอนั้นป่วยและอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับซึ่งเธอเนี่ยก็จะใช้ชีวิตนอกบ้านได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นแต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยเธอก็ได้พบกับชายหนุ่มที่ชื่นชอบการเล่นกีฬากลางแจ้งและมันก็ทำให้เธอได้รู้จักกับคำว่ารักสุดท้ายแล้วความต่างกันมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จบลงยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง Midnight Sun ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอรักเธอทุกวันเรื่องราวได้เริ่มต้นมาที่คาโอรุนะครับหญิงสาววัยรุ่นที่มีชีวิตเรียบง่ายกับครอบครัวที่แสนอบอุ่นและสิ่งที่ทำให้เธอไม่เหมือนกับหญิงสาววัยรุ่นทั่วไปนั่นก็คือการที่เธอนั้นป่วยเป็นโรค เอ็กซ์ พี ครับซึ่งโรคนี้ก็เป็นโรคประจำตัวเธอตั้งแต่เด็กโดยเธอเนี่ยไม่สามารถโดนแสงแดดได้ถ้าหากว่าเธอโดนแสงแดดอาการของเธอนั้นก็จะแย่ลงและมันอาจจะส่งผลให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้ซึ่งโรคประจำตัวของเธอนั้นก็ไม่มีวิธีรักษาได้แต่คอยประคองไม่ให้อาการทรุดลงเพียงเท่านั้นแล้วคาโอรุกับครอบครัวเนี่ยก็เลยต้องระวังเรื่องนี้มากเป็นพิเศษครับเธอนั้นก็เลยไม่สามารถไปโรงเรียนเหมือนกับเพื่อนคนอื่นได้ในเวลากลางวันเธอนั้นก็ต้องอยู่แต่ในบ้านและก็จะสามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้านได้แค่ตอนกลางคืนเท่านั้นและทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะครับเธอจะต้องคอยเช็คเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นเสมอเพื่อจะได้กลับบ้านก่อนเวลานั้นนั่นเองแล้วสิ่งเดียวที่หล่อเลี้ยงหัวใจเธอให้มีความสุขนั่นก็คือเสียงเพลงครับซึ่งเธอเนี่ยมักจะออกไปข้างนอกตอนกลางคืนพร้อมกับหิ้วกีตาร์ตัวโปรดแล้วก็นำเพลงที่เธอแต่งไปเล่นข้างนอกอยู่เป็นประจำแม้จะไม่มีคนมาดูเธอเลยแม้แต่คนเดียวเธอนั้นก็มีความสุขมากครับที่ได้ร้องเพลงแล้วก็เล่นกีตาร์เพียงคนเดียวเสมอแล้วต่อมาเธอก็ได้ตกหลุมรักหนุ่มคนหนึ่งนะครับซึ่งมีเวลาชีวิตและก็กิจกรรมตรงข้ามกับเธอโดยสิ้นเชิงโดยเขาคนนั้นก็มีชื่อว่าโคจิหนุ่มผู้รักแสงแดดและก็ชอบเล่นกีฬาโต้คลื่นเป็นชีวิตจิตใจโดยคาโอรุมักจะมองโคจิผ่านกระจกหน้าต่างห้องของเธอเป็นประจำนะครับแล้วเธอเนี่ยก็มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งในคืนที่คาโอรุกับเพื่อนสนิทได้ออกไปเล่นกีตาร์ข้างนอกตามปกติเธอนั้นก็เห็นโคจิเนี่ยเดินผ่านไปขณะที่เธอกำลังเล่นกีตาร์อยู่เธอนั้นก็เลยตัดสินใจวิ่งตามเขาไปครับแต่ด้วยความที่เธอเนี่ยวิ่งอย่างสุดแรงมันทำให้เมื่อไปถึงตัวโคจิเธอนั้นก็เบรกไม่อยู่มันก็เลยเผลอผลักเขาล้มลงไปซะอย่างนั้นและคาโอรุก็ได้สารภาพรักกับเขาในทันทีโคจิเนี่ยก็งงๆนะครับที่อยู่ๆเนี่ยมีสาวที่ไหนก็ไม่รู้วิ่งมาผลักเขาแล้วก็บอกชอบเขาซะอย่างนั้นเขานั้นก็เลยทำอะไรไม่ถูกได้แต่อ้ำอึ้งนะครับจนเพื่อนของคาโอรุเนี่ยเข้ามาขอโทษและก็พาเธอเดินออกมาซึ่งเพื่อนของคาโอรุก็ได้บอกนะครับว่าเธอเนี่ยรู้จักกับโคจิเพราะว่าเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียนเดียวกันและเมื่อเพื่อนของคาโอรุไปที่โรงเรียนเธอเนี่ยก็ตามสืบจนรู้นะครับว่าโคจิอยู่ห้องไหนพร้อมกับแอบถ่ายเขาตอนเรียนมาให้กับคาโอรุอีกด้วยและเมื่อคาโอรุได้ดูวิดีโอในกล้องที่เพื่อนของเธอถ่ายมาเธอนั้นก็ได้ไปยังสถานที่ที่โคจิไปมาในตอนกลางวันและมันก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกนะครับว่าได้อยู่กับเขาในช่วงเวลานั้นด้วยและเธอเนี่ยก็เกิดไอเดียในการแต่งเพลงขึ้นมาจากความรู้สึกแอบรักโคจิเธอนั้นก็เริ่มหยิบกีตาร์ขึ้นมาครับแล้วก็ลองแต่งทำนองที่มันวนเวียนอยู่ในหัวใจของเธอออกมา แต่ว่าในขณะที่เธอกำลังคิดเพลงอยู่นั้นอยู่ๆเนี่ยโคจิก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่ตรงหน้าเธอครับและเขานั้นก็จำเธอได้เขานั้นก็เลยเข้ามาทักเธอแล้วก็ชมนะครับว่าเพลงที่เธอร้องเนี่ยเพราะดีและยิ่งพอเขารู้นะครับว่าเพลงที่เธอร้องเมื่อกี้คือเพลงที่เธอแต่งเองเขานั้นก็ยิ่งประหลาดใจเข้าไปใหญ่แล้วก็ชมนะครับว่าเธอเนี่ยเก่งสุดๆที่สามารถแต่งเพลงเองได้แล้วทั้งคู่เนี่ยก็เริ่มพูดคุยกันซึ่งหลังจากนั้นโคจิก็ได้รู้นะครับว่าเธอเนี่ยชอบแอบมองเขาจากห้องของเธออยู่เป็นประจำมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเขินเพราะมันเหมือนกับคนโรคจิตที่คอยแอบมองแต่ว่าโคจิเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นนะครับเขากลับรู้สึกดีมากกว่าที่ได้รู้เรื่องนี้และเมื่อถึงเวลาที่คาโอรุจะต้องกลับบ้านเธอนั้นก็เลยขอตัวกลับนะครับและโคจิก็ได้บอกกับคาโอรุนะครับว่าเมื่อถึงวันปิดเทอมเขาสัญญาว่าจะมาดูเธอเล่นดนตรีอีกครั้งซึ่งมันทำให้เธอเนี่ยดีใจมากแล้วต่อมาคาโอรุเนี่ยก็ตื่นเต้นพร้อมกับนับวันรอเพื่อจะให้ถึงวันปิดเทอมเร็วๆและเมื่อถึงวันนัดเนี่ยโคจิก็มาหาเธอตามสัญญาแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่ที่คาโอรุเล่นดนตรีประจำกลับถูกแย่งโดยนักดนตรีคนอื่นซะอย่างนั้นโคจิเนี่ยก็เลยชวนเธอเข้าไปในเมืองเพื่อจะพาเธอเที่ยวและก็หาที่เล่นดนตรีที่ใหม่โดยโคจิเนี่ยก็พาเธอซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไปนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ไม่เคยนั่งมาก่อนเธอนั้นก็เลยรู้สึกตื่นเต้นและยิ่งพอได้เจอกับแสงสีจากไฟในเมืองมันก็ยิ่งทำให้เธอเนี่ยรู้สึกประทับใจมากกว่าเดิมจนเมื่อเธอนั้นเจอที่เล่นดนตรีใหม่แล้วนะครับเธอนั้นก็เริ่มหยิบกีตาร์ขึ้นมาพร้อมกับร้องเพลงของเธอโดยครั้งนี้มันก็ต่างจากครั้งก่อนมากๆเพราะว่ามันเริ่มมีผู้คนเข้ามาดูเธอร้องเพลงมากขึ้นจนถึงขั้นว่ามีนักดนตรีคนอื่นมาขอแจมเล่นกับเธอด้วยและนี่เองมันทำให้เธอเนี่ยรู้สึกประทับใจมากเพราะเธอไม่เคยเล่นดนตรีให้คนอื่นฟังเยอะขนาดนี้จนมาถึงในเพลงสุดท้ายนะครับซึ่งก็เป็นเพลงที่เธอเนี่ยแต่งขึ้นมาตอนที่ได้เจอกับโคจิมันเหมือนกับเป็นประโยคบอกความรู้สึกในใจของเธอที่มีต่อเขาและเมื่อโคจิได้ฟังเพลงนี้เนี่ยก็รับรู้ได้ถึงความรู้สึกของเธออย่างชัดเจนและเขานั้นก็ตกหลุมรักเธอในที่สุดซึ่งเมื่อเล่นดนตรีเสร็จแล้วนะครับโคจิก็พาคาโอรุไปนั่งเล่นที่ริมทะเลและเขาก็ขอแนะนำตัวและก็สารภาพรักกับคาโอรุเหมือนกับที่เธอเนี่ยสารภาพรักกับเขาเมื่อวันแรกที่เจอกันแล้วโคจิก็ขอคาโอรุเป็นแฟนทันทีครับโดยเธอเนี่ยก็ดีใจมากที่เขานั้นขอเป็นแฟนแล้วเธอนั้นก็ตอบตกลงไปแต่ว่าในตอนนี้มันก็เหลือเวลาอีกแค่สิบนาทีเท่านั้นมันก็จะถึงเวลาที่พระอาทิตย์เนี่ยขึ้นแล้วคาโอรุนั้นก็ต้องรีบกลับบ้านทันทีแต่ว่าโคจิเนี่ยก็ยังไม่รู้เรื่องโรคของเธอนะครับเขานั้นก็เลยขอให้เธอเนี่ยอยู่รอดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันแต่เธอนั้นก็ตัดสินใจวิ่งกลับบ้านไปครับโคจินั้นก็ตกใจนะครับว่าเขาทำอะไรผิดหรือเปล่าเขานั้นก็เลยวิ่งตามเธอมาและเขาก็เห็นเธอเนี่ยวิ่งจนเหนื่อยเขานั้นก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์มารับเธอนะครับแล้วก็พากลับบ้านคาโอรุเนี่ยรีบวิ่งเข้าไปในบ้านทันทีจนเธอเนี่ยลืมแม้กระทั่งกีตาร์ของตัวเองโคจินั้นก็รีบวิ่งเอาไปให้ครับแต่ว่าเธอเนี่ยก็ปิดประตูบ้านใส่เขาซะอย่างนั้นโคจินั้นก็ตกใจนะครับว่าเขาทำอะไรผิดหรือเปล่าทำไมเธอจะต้องรีบกลับบ้านขนาดนี้ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็เลยวางกีตาร์ไว้ที่หน้าประตูบ้านแล้วในระหว่างที่เขากำลังจะกลับเขาก็ได้เจอกับเพื่อนแล้วก็พ่อแม่ของคาโอรุที่กำลังตามหาเธอกันอยู่เพราะเธอเนี่ยได้กลับบ้านมาช้ากว่าเวลาปกติทุกคนก็เลยเป็นห่วงมากและเมื่อรู้นะครับว่าเธอกลับบ้านมาแล้วทุกคนนั้นก็รีบวิ่งไปหาเธอที่บ้านทันที โดยเพื่อนของคาโอรุก็ได้ต่อว่าโคจินะครับที่ไม่รีบพาเธอกลับบ้านและเพื่อนของคาโอรุเนี่ยก็บอกนะครับว่าเธอนั้นกำลังป่วยอยู่ซึ่งเมื่อโคจิรู้อย่างนั้นก็ตกใจครับในเมื่อตอนนี้คาโอรุได้โดนแสงแดดมาเล็กน้อยพ่อแม่ของเธอเนี่ยก็เลยพาเธอไปหาหมอเพื่อจะตรวจดูนะครับว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าแต่ว่าโชคเนี่ยก็ยังดีนะครับที่เธอไม่ได้โดนแสงแดดมากมันก็เลยทำให้ไม่ส่งผลอะไรต่อร่างกายของเธอซึ่งในระหว่างทางพ่อของเธอก็ได้ถามเธอเรื่องโคจิว่าเขานั้นเป็นใครและกำลังคบกับเธออยู่หรือเปล่าแต่เธอนั้นก็ตอบไปนะครับว่ามันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเพราะเขาคงไม่อยากจะคบกับเธอถ้ารู้ว่าเธอนั้นป่วยแบบนี้แล้วต่อมาเนี่ยคาโอรุก็รู้สึกแย่มากครับกับอาการป่วยของเธอแล้วเธอเนี่ยก็เอาแต่เก็บตัวอยู่ในบ้านไม่ยอมออกไปไหนซึ่งในคืนต่อมาเนี่ยโคจิก็มาหาเธอที่บ้านเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการจะพูดคุยกับเธอนะครับและก็อยากให้เธอเนี่ยกลับไปร้องเพลงอีกแต่ว่าเธอเนี่ยก็บอกกับเขานะครับว่าอย่ามาที่นี่อีกเธอไม่อยากให้เขาต้องมาคบกับคนที่ป่วยแล้วคาโอรุก็บอกเลิกกับโคจิทันทีซึ่งนี่เองครับมันทำให้โคจิเนี่ยทั้งเสียใจแล้วก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นโดยหลังจากนั้นแม้ว่าคาโอรุจะบอกเลิกโคจิไปแล้วแต่ว่าทั้งใจของเธอเนี่ยก็ยังรักเขาอยู่เธอนั้นก็ยังคอยมองที่หน้าต่างของห้องเธออยู่เสมอเพื่อหวังจะได้เห็นเขาอีกครั้งแล้ววันหนึ่งพ่อของเธอก็ได้วางแผนกับเพื่อนของเธอนะครับว่าจะพาโคจิมาที่บ้านเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอไม่ยอมออกไปไหนเลยพ่อของเธอไม่อยากจะเห็นเธอเป็นแบบนี้แล้วในคืนนึงนะครับพ่อของเธอก็ได้ชวนโคจิมากินข้าวที่บ้านด้วยกันซึ่งเมื่อคาโอรุเนี่ยเห็นว่าโคจิมาที่บ้านเธอนั้นก็ตกใจอย่างมากครับแล้วก็ถามนะครับว่าใครเป็นคนต้นคิดที่พาเขามาที่นี่เพราะว่าเธอไม่อยากจะให้เขาต้องมาคบกับคนป่วยโคจินั้นก็เลยรีบลุกไปหาเธอครับแล้วเขาก็บอกกับเธอนะครับว่าตอนนี้มีสตูดิโอที่สามารถเข้าไปอัดเพลงและก็ทำออกมาเป็นซีดีได้เขาอยากจะให้เธอไปอัดเพลงของตัวเองเพราะเขาอยากจะฟังเพลงที่เธอร้องอีกครั้งซึ่งเขานั้นก็ได้ขายกระดานโต้คลื่นสุดหวงของเขาไปแล้วพร้อมกับทำงานพิเศษเพื่อจะหาเงินมาให้เธอได้ไปอัดเพลงอีกด้วยซึ่งพอคาโอรุได้รู้อย่างนั้นนะครับเธอก็รู้สึกซาบซึ้งแล้วก็ขอบคุณโคจิมากๆเธอนั้นก็เลยยอมตกลงที่จะไปอัดเพลงตามที่เขาบอกแล้วหลังจากนั้นนะครับทั้งสองคนก็ได้ไปเดินเล่นด้วยกันโดยโคจิก็ได้บอกกับคาโอรุนะครับว่าไม่ว่าเธอจะเป็นยังไงเขาก็รักเธอเหมือนเดิมและเขาจะเปลี่ยนเวลาตัวเองหลังจากที่พระอาทิตย์ตกเขาจะมาหาเธอทุกวันทำเอาคาโอรุเนี่ยยิ่งซาบซึ้งไปมากกว่าเดิมครับที่เขาเนี่ยยอมทำเพื่อเธอขนาดนี้แล้วต่อมาเนี่ยทั้งคู่ก็ได้จูบกันเป็นครั้งแรกโดยหลังจากนั้นนะครับโคจิก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานพิเศษอย่างขมักเขม้นส่วนคาโอรุนั้นก็ทำเพลงของเธอให้จบและมันก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยกำลังจะไปได้ดีจนกระทั่งในวันหนึ่งนะครับระหว่างที่คาโอรุกำลังเล่นกีตาร์อยู่เธอเนี่ยก็รู้สึกนะครับว่ามือและนิ้วของเธอไม่สามารถขยับได้เหมือนเดิมเธอนั้นก็ตกใจมากครับเธอนั้นก็เลยให้พ่อกับแม่เนี่ยพาเธอไปหาหมอทันทีโดยในตอนนี้สมองของเธอก็เริ่มมีอาการลีบซึ่งมันก็เป็นผลมาจากโรคประจำตัวของเธอนั่นเองแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเธอจะกลายเป็นอัมพาตทันทีและก็อีกไม่นานเนี่ยเธอจะต้องเสียชีวิตเมื่อพ่อของเธอได้รู้แบบนั้นนะครับก็แทบจะใจสลายเพราะว่าเขาเนี่ยทำใจไม่ได้ถ้าหากต้องสูญเสียลูกสาวเพียงคนเดียวของเขาไป ทั้งๆที่เขาเนี่ยพยายามดูแลเธอมาตลอดอย่างดีไม่ให้เธอไปเล่นข้างนอกไม่ให้โดนแสงแดดแม้แต่นิดเดียวมาตั้งแต่เด็กแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็จะต้องตายเพราะโรคนี้อยู่ดีมันเลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกเสียใจมากครับว่าทำไมเรื่องเลวร้ายแบบนี้ต้องมาเกิดกับลูกสาวของเขาซึ่งหลังจากนั้นนะครับโคจิก็ได้มาหาคาโอรุที่บ้านโดยคาโอรุก็ได้ขอโทษโคจิที่อุตส่าห์ทำงานเก็บเงินมาเพื่อเธอตลอดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเธอก็อาจจะไม่ได้อัดเพลงของเธอแล้วเพราะตอนนี้เธอไม่สามารถเล่นกีตาร์ได้เหมือนเดิมอีกแล้วเมื่อโคจิได้ฟังแบบนี้ก็รู้สึกเป็นห่วงมากๆครับเขานั้นก็เลยเปลี่ยนเรื่องคุยโดยได้ถามเธอนะครับเรื่องที่มองเขาจากหน้าต่างว่าเธอเนี่ยได้เห็นเขาทำอะไรที่น่าอายบ้างหรือเปล่าเธอนั้นก็หัวเราะออกมาครับแล้วก็บอกว่าไม่เคยนะแล้วคาโอรุก็ได้เล่าต่อนะครับว่าครั้งแรกที่ได้เห็นโคจิก็คือตอนที่เขานั้นตื่นเต้นกับกระดานโต้คลื่นเหมือนกับเด็กที่ได้ของเล่นใหม่เธอเห็นเขานั้นมีความสุขมากๆซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกมีความสุขตามไปด้วยเช่นกันแล้วเธอเนี่ยก็เป็นเหมือนกันในตอนที่เธอจับกีตาร์มันทำให้เธอนั้นมีความสุขซึ่งหลังจากนั้นนะครับโคจิก็ได้ขอตัวกลับบ้านและในระหว่างที่คาโอรุเดินไปส่งโคจิกลับบ้านเธอก็ได้บอกกับเขานะครับว่าถึงแม้ว่าเธอจะเล่นกีตาร์ไม่ได้แต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังร้องเพลงได้นะเธอจะไปอัดเพลงเพื่อที่จะให้เขาได้ยินเสียงของเธออีกครั้งเมื่อโคจิได้ยินแบบนั้นนะครับก็ทั้งดีใจและก็เศร้าใจที่เธอเนี่ยพยายามทำให้เขานั้นได้ยินเสียงเธอต่อไปแม้ว่าตัวเธอนั้นจะอาการแย่ลงซึ่งเมื่อถึงวันที่อัดเพลงนะครับคาโอรุก็ได้ขอให้ทุกคนออกไปจากห้องอัดเพราะว่าเธอเนี่ยอยากจะมีสมาธิในการร้องแล้วในระหว่างที่รอเธออัดเพลงนั้นพ่อของเธอเนี่ยก็กังวลนะครับว่าเธอจะสามารถร้องได้หรือเปล่าเพราะเธอเนี่ยไม่ใช่นักร้องมืออาชีพอาจจะเกิดความตื่นเต้นขึ้นมาก็ได้โคจินั้นก็เลยเล่าให้พ่อฟังนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากยิ่งคนมาดูเยอะเท่าไรเธอก็จะยิ่งร้องดีมากขึ้นจนเขาเนี่ยต้องกลายเป็นแฟนเพลงของเธอและถ้าอัดซีดีเสร็จแล้วเขาจะเอาแผ่นซีดีของเธอเนี่ยไปให้กับสถานีวิทยุทุกๆที่แล้วก็จะโปรโมทอย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนได้ฟังเพลงของเธอให้ได้ครอบครัวของคาโอรุเนี่ยก็ซึ้งใจเป็นอย่างมากครับที่โคจิเนี่ยได้คิดอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ทำเพื่อคาโอรุขนาดนี้ซึ่งหลังจากนั้นต่อมาเมื่ออัดเพลงเสร็จแล้วคาโอรุเนี่ยก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับโรคของเธอต่อไปเธอและครอบครัวก็ได้นั่งดูโคจิที่กำลังเล่นเซิร์ฟโดยเธอนั้นก็ต้องใส่ชุดกันแดดที่แม่ของเธอเนี่ยทำขึ้นมาให้แต่ก่อนนั้นเนี่ยเธอไม่เคยจะอยากใส่มันเลยเพราะมันทำให้เธอนั้นรู้สึกแปลกประหลาดกว่าทุกคนจนมาในวันนี้นะครับเธอก็ยอมใส่มันเพื่อที่จะได้ออกมาริมทะเลในตอนกลางวันและก็ได้ดูโคจิเล่นเซิร์ฟนั่นเองซึ่งในเวลาต่อมานะครับเธอก็พยายามจะลุกขึ้นยืนพ่อของเธอนั้นก็อยากจะให้เธอเนี่ยถอดชุดออกเพื่อที่จะได้ออกไปวิ่งเล่นอย่างที่เธอต้องการเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเธอร้องขอที่จะใช้ชีวิตอย่างเด็กปกติแต่ว่าเขานั้นก็ไม่ยอมให้เธอได้ทำอย่างนั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเองแต่ว่ามาในวันนี้เนี่ยเธอกลับเลือกจะใส่ชุดต่อไปเพราะเธออยากจะมีชีวิตอยู่ให้นานขึ้นแม้เพียงนิดเดียวก็ยังดีมันทำให้พ่อของเธอเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งมากและเขานั้นก็รู้สึกนะครับว่าเธอนั้นได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วแม้ว่าก่อนหน้านี้เธอนั้นต้องการจะเล่นสนุกเหมือนกับเด็กคนอื่นหรือมีชีวิตปกติอย่างคนอื่นๆบ้างแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยเธอกลับยอมรับและก็เข้าใจมันและก็พร้อมจะใช้ชีวิตอยู่กับมันไปจนถึงวันสุดท้ายของเธอ ซึ่งจากนั้นเนี่ยเวลาก็ผ่านไปนะครับจนถึงวันที่คาโอรุได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบทุกครั้งที่โคจิหรือว่าครอบครัวของคาโอรุคิดถึงเธอนะครับพวกเขานั้นก็จะหยิบซีดีเพลงของเธอมาเปิดฟังและในที่สุดซีดีเพลงของเธอก็ได้ถูกเปิดตามสถานีวิทยุและทำให้คนอื่นอีกหลายคนได้ฟังเสียงของเธออย่างที่โคจิตั้งใจเอาไว้แม้ว่าตอนนี้ตัวเธอจะไม่อยู่แล้วก็ตามแต่ว่าเสียงลมหายใจและความรู้สึกที่ถูกบันทึกไว้ในเพลงมันจะยังคงอยู่ตลอดไปตราบนานเท่านานแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ขอแอบบอกกันสักนิดนึงนะครับว่านางเอกในเรื่องนี้เนี่ยชื่อจริงของเธอก็คือยูอิโยชิโอกะเป็นนักร้องที่มีเพลงฮิตเนี่ยมากมายและก็มาแสดงหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกในชีวิตของเธอด้วยนะครับโดยเพลง Goodbye Day ในหนังเรื่องนี้เธอนั้นก็เป็นคนร้องเองผมนั้นอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยลองไปหาฟังกันดูอันนี้บอกเลยนะครับว่าเพราะมาก confirm และสิ่งที่เราได้จากหนังเรื่องนี้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยไม่ยอมรับปัญหาซึ่งมันอาจจะไม่ใช่หนทางที่จะแก้ปัญหาได้แต่ว่าจริงๆแล้วการที่เรายอมรับมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ถึงปัญหาครับและเราเนี่ยก็จะสามารถเลือกจัดการกับมันได้หรือว่าจะใช้ชีวิตอยู่กับมันอย่างเข้าใจไปทีละนิดและไม่แน่นะครับมันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้ค้นพบความสุขอย่างที่เราไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้จงอย่าหนีปัญหากันนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากกดติดตามกดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ